ก็ขอต้อนรับทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเอง Mather Hilen นะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Honor of Kings กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำการเล่นตัวละครที่เราจะเข้า RoV ใน patch หน้ามั้งนะ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Charlotte นั่นเองครับผมตำแหน่ง fighter นะครับผม นี่ผมก็เลยลอง
The deities are calling me to my duty.
skin เลยนะครับ ผม ถือว่าเป็น skin ที่สวยมากครับผม
Warriors, to Valhalla!
ตอนนี้ผมจะลองเล่น Charlotte ทั้งหมดถึง3เกมดูว่า ทั้ง3เกมนี้ผมจะแพ้กี่ตานะครับผมก็เรารอรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับผม
Welcome to Honor of Kings.
ก็เข้ามาแล้ว
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
ผมกับในเกม Honor of Kings กันอีกเช่นเคยผมก็เห็นว่า Charlotte ที่กำลังจะเข้ามาใน ROV นี้เป็น ตำแหน่ง fighter นะครับผมซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นคู่แข่งของฟลอเรนติโนนะครับเพราะ
What a nice breeze. Do you see the aurora flickering in the sky?
ถือดาบอะไรเหมือนกันเลย ก็
Those are my sisters
เดี๋ยวขออธิบาย skill แต่ละ skill ก่อนนะครับผม skill ที่1ครับผม
heading into battle.
เป็น skill ที่สามารถเก็บ stack ได้ครับผมคือจะทำการเนี่ยขว้างไปแล้ว ทำการเพิ่มความเร็วขึ้นที่ให้กับตัวเราด้วยนะครับผมพร้อมกับหลอดขาวๆที่อยู่ข้างบนผมก็ไม่รู้มันคือหลอดอะไร ผมก็ตอดเดี๋ยวก่อนแล้วกัน โอเค
This world needs much more than just heroes.
แล้วก็ต่อด้วยเข้าไปก่อนนะครับผม เคลียร์ creep ซึ่งเอาจริงๆนะถือว่าเคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะช้าอยู่ครับผม โอเค ซึ่งผมเลือดน้อยต้องขอตัวมาเก็บเลือดก่อนละกัน โอเค skill 2มาแล้ว skill 2คือทำการพุ่งไปเหมือนจะแทงศัตรูแล้วทำการเด้งเลือดครับผมซึ่งจะดูถึงแบบนี้ มันน่าจะใช้ skill 2ถึง3 รอบมั้งมันเลยจะเป็นแบบ skill ผม
Their means of retreat!
ก็เลยได้ kill ของมาลอด มาได้นะ ครับผม
Do not fear destiny!
เห็นไหมเห็นไหม ซึ่ง skill 2หากโดน creep เนี้ยมันจะเด้งเลือด นะครับผมอ๋อถ้าหลอดไอ้ข้างบนเป็นสีเขียวคือจะได้เอฟเฟกต์เมื่อกี้เลยครับผม
If the river of destiny cannot be
โอเคครับ โอเค ครับเลือดกลับมาโอเคพุ่งไปเทงเลือดกลับคืนมา ปึ๊บโอเค ulti มาแล้วผม ulti เดี๋ยวผมจะฟันมารอบทิศแล้วผมแล้วก็ถักเรามี passive ถึง4 มั้งนะครับ
Polish your armor and hone your swords!
ตัวเรา ulti ของเราจะทำการเป็น CC ก็คือจะ stun ศัตรูด้วยนะครับผม ซึ่งก็ไว้ combo ต่อได้ ต่อเดี๋ยวไปก่อน พุ่งไปปุ๊บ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 โอเค ไปอีกตัวนึงปุ๊บ โอเคครับผมเขาดีท่านี้ผมก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้ว เรียบร้อยผมไม่ได้ kill สัก kill เลยโอ้โห สิ่งเป็ด
This is where all heroes meet.
โอเคเข้ามาแล้วโอเคปุ๊บเก็บ stack ไปตี creep จากนั้นก็พุ่งไปผมปุ๊บปุ๊บ ผมว่าตัวนี้เวลาจะเล่น ก่อนเข้า fight ผมว่าเก็บ stack ดีกว่านะครับผม เคลียร์ creep ครับผมเอาพุ่งไปครับผม ปึ๊บ โอเค เดินมาอยู่เดี๋ยวพุ่มแป๊บนึง
All that is destined to be destroyed will return to eternity.
เผื่อเขาจะมาผมมาดักพุ่มไว้ แล้วก็รอไปฮะ จะมาไหมเนี่ยตีให้รอก่อนละกัน
Need
มาแล้วเจ้าตัวนี้คือ Charlotte ผมว่าเก็บ stack creep ดีกว่าผมก่อนเข้า fight โอเคมาแล้วปุ๊บปาไปปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหเขาปาดมา แทง เคลียร์ creep ก่อนปา skill ไป แล้วพุ่งไปแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจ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 ุ๊บปุ๊บ ผมแล้วก็โอ้โหเขาโดดลง แต่ไม่ได้ผม นิดเดียวผมเขาจะตายแล้ว รอบนี้ผมจะตัดไปแค่เอาไปช็อตการต่อสู้ผมเพราะเดี๋ยวทุกคนก็ไปดูกันเองผม ช็อตนี้ผมจะเกือบฆ่าได้หรือจะฆ่าได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ ปึ๊บกิลเดอร์ stun ให้เขา stun ให้ผมแล้ว ก็ได้ kill มาผมนาตยาคิซี่มาผมพี่คิซี่ ซึ่งผมขอถอยก่อนดีกว่าผมเพราะเขาแรงมากครับผม ulti หรือแบบไป ulti ของ Charlotte จะลด damage ด้วยนะครับผม น่าจะ40%หรือ 10%นี่แหละก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมกับเพื่อนเข้ามาเวทแดงฝั่งตรงข้ามนะผมโอเคเก็บ stack แล้ว หลังจากนั้นผมก็คือเดินขึ้นไปผมเจอฟีนิกซ์อยู่ตรงนี้พุ่งไปแทงผม ulti ใส่แต่วันนี้พุ่งแทง2โอเคตายผมมาเราตัวมาผมโดนยก ผมปา skill หนึ่งไปแล้วก็พุ่งไปผมแต่แทง ว่าวผมแล้วก็แถมไม่ได้ kill ด้วยนะครับผม คิซี่มาเขาโยน skill ใส่ผมผมขอโทษถอยดีกว่านะครับผม เพราะเนื่องจากคิซี่มันแรงแล้วเพื่อนเราก็เอาน่าจะเป็นอาร์บิเซดากอนนะครับผม แล้วช็อตนี้กำลังเคลียร์ creep อยู่สบายใจเฉิบนะครับผมแล้วก็แทงโอเคครับผม เอฟเกอะไรแบบเอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อันที่ผมยังหาอธิบายไม่ได้ว่ามันเหมือนตัวไหนเนี่ย RV ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค คือมันคุ้นแหละแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนครับผมโอเคครับผมแล้วก็ได้มา1 kill นะครับผมมันตัวใส่ผมโดนยกครับผม เลือดน้อยด้วยโอเคผม skill 2ผมแทงเลือดได้แล้วก็ฆ่าได้อีกหนึ่งตัวนะครับผม เป็น double kill ตรงนี้พวกเอิญการตีบ้านนะผมก็ได้ kill มา1 kill นะครับผมแทงครับผมโอ้ฟิลิกมาแล้วผมตรงนี้ ปา skill ไปผมโอ้ปอบล็อกผมปุ๊บปุ๊บโอเค ก็ได้มาไม่ได้โดยประเด็นปา skill หนึ่งไปพุ่งไปโอ้โหเพื่อนไปหมดเลยมาหลอดก็ได้ขอมาหลอดก็ได้ โอ้ ไม่ได้เลยเลยครับผมหลานเก็บไปหมดเลยครับผม ช่างแม่งตีป้อมแล้วกันเคก็ชนะไปครับผม ซึ่งตาแรกก็ชนะนะครับผม ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกมที่2กันนะผมก็ยังเป็น Charlotte เหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วก็ไปเลนบนดีกว่า เราก็มาดักพุ่มแล้วมีมาแล้วผมอันนี้คือเอมิลี่นะครับผมซึ่งเอมิลี่ใน HOK เป็นผู้ชายนะครับ ตีผมก็ต่างคนต่างเทเลือดไปครับผมปุ๊บ โอเค แล้วก็แทงเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผม โอเคได้มาแล้วผม โอเคผมกะจะเดินไปเอา creep ตัวนี้ผมปรากฏว่าเขาพุ่งมาผมโอเค ผมได้ทำการสู้เขาผมก็คือแลกเลยครับผมได้ stack ปุ๊บเขาเกือบตายนะครับผมแล้วก็มีลิงมาผมแต่ผมว่า ขอตัวถอยก่อนดีกว่าผมมาเก็บเลือดกันครับผม จากนั้นผมก็ได้มาทำการอยู่ในพุ่มดักรอเขาเขามาผมก็ทำการพา skill หนึ่งไปเขาเตะสวนมาผมก็พุ่งไป skill สองแทนเขาผมเพื่อเอาเลือดมาผม แต่ผมว่า damage ผมเบาๆผมเลยพุ่งไปแทงเขาในป้อมผมแต่ว่าผมโดนป้อมยิงผมเจ็บมากผมเลย dash ออกมาก่อนแล้วผมไม่ใช่ dash ดิ flicker ออกมาก่อนนะครับผม ในเมื่อเลือดไม่ขึ้นผมก็ขอกลับบ้านก่อนละกัน พอได้เลือดมาแล้ว ก็เดินกลับไปเลนตัวเองนะครับผมตอนนี้เขาก็เคลียร์ creep อยู่ผมก็เลยทำการพากไปผมจะเขาเวล4ผมก็เลยไม่กล้าเล่นกับเขาผมเพราะว่า ทุกคนรู้ก็ดีว่าเอมิลี่ทางเวล4แล้ว ulti ของมันจะทำการลด damage ผมคือจะรับ damage เบาน้อยลงผม ซึ่งเขาอยู่ในนี้ผมก็ได้ทำการมาตีเจ้านี้ผมเพราะว่ามันจะได้เงินก็ถือว่าก็เยอะเหมือนกันนะ ก็ถือว่ามันได้เงินกันผมโอเคแทงไปปุ๊บโอเคหลังจากนั้นผมก็มาเคลียร์ creep ต่อนะครับผม แต่ก็เคลียร์ไม่ทันไรผมเขากลับขึ้นมาผมก็ทำการ ulti สวนเข้าไปผมแล้วก็พูด skill สองแทงหลังจากนั้น ซึ่ง แล้วผมก็แทงเขาอีกครับผมแล้วจากนั้นเขากด ulti ผมเขาก็เตะผมแล้วผมก็ได้ kill มานะครับผมแหมถ้าไปกี้เขาหนีไปเขาก็รอนะผมแต่ว่า เขาหันมาสวนผม ว่าสักหน่อยผมก็จะมาตอนแรกจะมาเอาแดงผมแต่ผมเห็นลิงมาผมก็เลยฟาด skill ไปครับผมแล้วก็จะพุ่งไปเอาลิงครับผม แล้วก็ ulti ว่าวนะครับผมก็พุ่งไปแทงมันได้ผมแต่ว่าเขาหนีไปได้นะครับผมแล้วเอมิลี่มาผมก็เล่นเอมิลี่แทนนะผมแต่ว่าผมไม่มี ulti ก็เลย combo ยากหน่อยเขาก็ flicker หนีครับผม ซึ่งผลสรุปนี้ไม่ได้ kill ผมได้แค่อย่างเดียวคือ buff นั่นเองครับผม ได้ buff แดงอย่างเดียวเอง ในระหว่างที่ผมกำลังตี creep ป่าเล่นเอมิลี่มาผมทำการ พา skill ใส่เขาผมเหมือนเขาจะรอร้านผมแต่ว่าเขาผมได้นะผมแล้วผมก็ ulti ใส่เขาปรากฏว่าลิงมาผมเลยที่ถอยผมโดน slow อีก แล้วเขาก็เตะทุบผมในป้อมแล้วเขาก็ ผมโหเกือบตายแล้วคือไม่รู้จะพูดได้ไงเลยเมื่อกี้ ผมก็รอเลือดขึ้นนะผมเพื่อที่จะไปเติมไฟอีกรอบผมแต่ว่าเขาได้ไปก่อนแล้วผมก็เลยทำการ เคลียร์ creep เลยแล้วกันนะครับ ในจังหวะที่ผมกำลังออกซื้อของอยู่ผมก็เลยมาดักพุ่มนะผมแล้วปรากฏว่าเอมิลี่เดินมาผมก็เลยทำการขว้างไปหา skill สองว่าวเขาเตะผมมาผมก็ skill สองอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาเลือดผมแล้วผมก็ตีครับผมแล้วผมก็แทงเขาผมเขาเจ็บผมเขากด ulti เขาผมตีเขาเบาลงครับผมแล้วเขาก็ พุ่งจะหนีผมก็เลยทำการฆ่าเขาได้มานะครับผมแหมเกือบแล้วครับผมแล้วผมก็เกือบตายเหมือนกันครับผมเพราะเอมิลี่มันแรงมากนะครับผม และในจังหวะนี้ผมก็จะสู้กับเอมิลี่ผมปรากฏว่ามีโจ๊กเกอร์มาผมอันนี้คือเป็นโจ๊กเกอร์นะผมแล้วเขาก็แปะผมก็ทำการ ซึ่งตอนแรกผมจะล็อกโจ๊กเกอร์นะแต่ว่ามันมาล็อก เอมิลี่ผมก็เลยตายในช็อตนี้เลยนะครับผมแหม ไม่น่าเลยครับผม ในขณะที่ผมกำลังเคลียร์ creep ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ก็โดนไปปรากฏว่าผมเจอเอมิลี่ผมก็เลยพุ่งไปสู้กับเขาผม เขาเตะผมมาผมเลย ulti สวนเขาผมวาง skill หนึ่งไปผมแล้วเพื่อนก็มาช่วยผมแล้วผมก็ได้ kill ครับผมแหมขอบคุณมากนะเพื่อนแต่ที่หลังไม่ต้องก็ได้นะเพราะแค่นี้ก็ตัวเราก็ปิด damage ได้อยู่แล้ว หลังจากพวกวันรอดักจะเอา buff แดงแต่ว่าผมเห็นเอมิลี่ก่อนผมก็เลยขว้าง skill ใส่เขาไว้ก่อนนะผม ลองเชียร์ดูก่อนนะผมผมก็ขว้าง skill ใส่ครับผมแต่ก็ไม่โดนนะผม รู้สึกว่า skill หนึ่งมันจะ กว่าจะขว้างนี่คือว่าช้าอยู่นะครับผมผมก็เลยมาการเคลียร์ creep แทนแล้วกันผม ผมเก็บเลือดเลยนะครับผม ผมก็ตีป้อมอยู่ผม ตีไปตีไปอ้าวมาสองตัวผมเลยทำการรีบถอยเลยผมเป็นทั้งเอมิลี่และก็นาตาย่านะครับผม เห็นผมเห็นนาตาย่าเขาฉีดลำแสงแล้วผลว่าลิงมาอีกผมแล้วผมก็โดนทุบโดนลุมผมเลยทำการคว้าไปผมว่าผมจะฆ่าได้ แต่ damage แรงเกินผมรับไม่ไหวผมเลยทำการฆ่าเอมิลี่ได้ผมหรือได้ปะโอเคผมไม่ได้ผมเพราะว่านาตาย่ามาเติมด้วยไม่งั้นผมตายแน่นอนผมก็เลยทำการถอยหนีกลับบ้านเลยเลยครับผมหลังจากนั้นผมก็ทำการมาเคลียร์ creep แล้วก็ตีป้อมนะผม โอเคตีป้อมไปผมรู้สึกว่าตัว Charlotte จะแพ้ทางก็คือพวกที่ซีซีแล้วก็ตัวระยะไกลผมซึ่ง Charlotte จะสู้ยากพอสมควรแล้วก็ตัวพวกถึกๆเนี้ยมันจะ combo ได้ยากโอเคผมก็เลยทำการตีป้อมผม เห็นเพื่อนสู้อยู่กับเอมิลี่ผมก็เลยทำการรีบตีป้อมโอเคพอตีป้อมเสร็จแล้วผมก็ดูเชิงก่อนผมก็ skill หนึ่งไปผมก็ทำการ ulti ใส่ผมนาตายาได้มาผม โอเคเหมือนว่าจะไม่ได้เลยแฮะหรือได้วะผมเลยเอาโจ๊กเกอร์แต่ไม่ได้เลยผมเพื่อนเอาไปหมดเลยผมแล้วก็เกมนี้ก็เป็นเกมชนะโอ้ได้หนึ่งตัว ซึ่งในเกมนี้จะเป็นเกมที่3แต่ว่าคือผมได้ตำแหน่ง carry แทนผมก็เลยทำการหยิบเอลสูมาและพอดีเห็น skin นี้ที่เราจะเข้าไทยผมในเร็วๆนี้นี่ครับผมก็เลยอยากลองดูว่าเอฟเฟกจะเป็นไงใน HOK นะครับผม
Welcome to Honor of Kings.
โอเคในเกมนี้ผมเจอกับไวโอเลตนะครับผมผมจะทำการ ยิงต่อเข้าไปครับผม ในตอนนี้ก็เคลียร์ creep ด้วยผมแล้วผมก็ sup มาช่วยให้ผมว่าน่าจะเป็นช้างนะ มันเหมือนมันจะเป็นล้างโอเคผมแล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็มีแกร็กครับผม แกร็ก skill หนึ่งสายผมก็การยิงครับผมยิงแต่ว่าช้างผมโดน carry ยิงอย่างหนักแล้วเขาก็ first blood ไปก่อนคนแรก ผมเลยทำการรีบถอยมาผมการซูมผมแล้วก็ ซูมโดนนะครับผมแหมแกร็กตายผมเพิ่งเมื่อกี้สะบัดได้เล่นนะผมรู้ว่าเขาไปอยู่ตรง นั้น
The only good reason to pick up a gun
ได้ kill เฉยเลยมาวางแถบตรงนี้ก่อนแล้วกัน
is to protect those that
เคลียร์ creep แล้วว่าเอลเข้ามาผมอยู่กับช้าง ผมเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมแล้วก็ได้รองเท้าแล้วผมก็เลยทำการดักพุ่มเขาแล้วเขาโผล่มาผมทำการซูมใส่เขาหนึ่งนัดผมแล้วเขาก็เจ็บมากผมแล้วผมก็ได้ kill มานะครับผม จังหวะนี้ผมแกล็กมาผมแกล็กช้างโดนดึงไปผมก็ยิงแกล็กครับผมยิง ผมก็ทำซูมเขาผมแล้วก็ซูมโดนแต่ว่าผมไม่รู้ตัวไอ้นี่คือใครผมก็โผล่มาด้านหลังผมเฉยผมทำการ ยิงเขาไปตามผมเลยทำการซูมใส่เขาเลยผมแล้วเขาก็ตายนะครับผม ผมก็ตีป้อมผมตีไป แล้วทีนี้ผม ได้เป็น carry เข้ามาผมก็ทำการรีบโดดออกมาผมไปยิงเขาผมจากนั้นกิลเดอร์ก็โผล่มาผม ก็ยิงเขาแล้วเขาก็พุ่งมาล็อกผมแล้วผมก็โดนเขาผลักผมซึ่ง จากนั้นเขา ulti ว่าวแต่ว่าไวโอเข้ามาพอดีผมก็ไม่รอดนะครับผม ไฟล์ตอนนี้2 กิกละโอเค แล้วผมก็ซูมใส่ไวโอนะผมจากนั้นแกล็กมาผมก็เลยทำการถอยเขาเพราะเดี๋ยวเขาดึงนะผม ผมก็ยิงครับผมจากนั้นผมก็ได้ทำการฆ่าแกล็กมาได้แต่ว่า ซับผมก็ไม่รอดนะครับผมผมก็ทำการถอยมาครับผม แล้วอากาศจะไปเก็บเลือดแต่ว่า ก่อนจะกลับเก็บเลือด เคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน
I always give a warm greeting to the people passing by my brush.
ขณะที่ผม กำลังเคลียร์ creep อยู่ ผม ไวโอเขาก็มาเขาก็กี้ยิงผมแล้วเขาก็ยิงผมเจ็บมาก ผมเลยทำการ flicker ถอยออกมาผมแล้วก็ ทำการซูมใส่เขาผม เจ็บแล้วหนึ่งนัดแล้วผมเขาเจ็บแล้วผม จากนั้นผมก็ทำการเก็บเลือดหลังป้อม หลังจากนั้นผมก็ซูมใส่เขาอีกหนึ่งนัดผมแล้วเขาก็เจ็บมากครับผม ผมทำการถอยมาเคลียร์แล้วก็ทำการเคลียร์ creep ต่อนะครับผม โอเคยิงนก แกล็กมาจากไหนอ๋อ ผมจะ shotgun เขาหนึ่งนัด ยิงเขายิง แล้วก็ shotgun อีกหนึ่งนัดนะครับผมแหมเมื่อกี้เกือบโดนดูดแล้วผมไม่งั้นผมตายไปแล้วนะครับเนี่ย
Protect those that you love.
จากนั้นผมจะขึ้นมาเพื่อจะเอา buff ฟ้าผมคือจะมาฆ่าเวฟ้าเขาแหละแต่ว่าผมเห็นป่าเขามาผมทำการยิงไปผม เขาใบ้ผมก็ทำการ
Thanks for looking out for Chuang
shotgun ว่าวผมก็ได้ kill มาผมแล้วโอก็มาผมก็ได้มาอีกหนึ่ง kill ผมเป็น double kill ผมแหมเกือบตายนะฮะ เนี่ยนะที่ผมชอบเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ skin นี้ผมก็คือเสียงเอฟเฟกต์ยิงของมันผม ซึ่ง
The only good reason to pick up a gun
เสียงเอฟเฟกต์ยิงผมนี่ชอบชอบผม
is to protect those that you love.
ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ฟังนะครับผม ในขณะที่ผมกำลังตีป้อมผมตีไปผมเห็น กิลเดอร์ผมทำการยิงกิลเดอร์ผมแล้วก็เขาตายผมแต่ว่า ได้คิดว่าโอเคผมไม่ได้ผม ไวโอมาผมการ shotgun เขาหนึ่งนัดผมแล้วเขาก็ตายนะครับผมแหม ตอนแรกกะจะ shotgun อีกรอบนะผมแต่ว่ามีเพื่อนเข้ามาผมป่าเข้ามาผมก็ทำการ shotgun ว่าวแล้วผมก็ตายนะฮะผมโอ้โหตายได้น่าเกลียดมาก หลังจากผมเกิดมาโอเคผมไปตรงหน้าแม่น้ำเห็นเขา3ตัวผมในการซูมไปผมไม่โดนใครเขาเลยผม อะไรครับเนี่ยมอทอสมาแกร็กมาด้วย จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ ยิงแกร็กเข้ามาล็อกผม shotgun เขาหนึ่งนัดผมก็โดดถอยมาเขาก็ตายนะครับผม หลังจากนั้นผมเห็นเลนบนเลนล่างดิเลนล่างมีไฟผมทำการยิงไปผมไม่โดนใครเขาเลยนัดแรกนัดที่สอง อึ๊บโดนไวโอนะครับผมก็จะทำการเดินไปช่วยเขายิงผมคิดหนึ่งตัวก่อนแล้วกัน กิลเดอร์เห็นในป้อมผมเป็นไวโอผมแต่ผมยิงไม่โดนนะครับผมมันยืนนิ่งๆงั้นผมยังยิงไม่โดนเลย โอเคเอาฟ้าแก้เขินหน่อยแล้วกันครับผม แหม อยู่เฉยๆยังยิงไม่โดนเลย ผมเห็นกิลเดอร์เจ็บผมก็เลยทำการส่งเขาให้ครับผม โอเคเนี่ยพอเดี๋ยวป่าเข้ามาผมทำการกระโดดถอยมาเพราะว่าเขาไม่ซีซีเขาแบบขัดผมได้ผมก็ทำการยิง ครับผมโอเคผมไม่ได้คิวผมก็มาเอาไอโอแทนผมก็ ได้ไม่เอ่ย เดี๋ยวดูโอเคได้ให้ผมได้ไบโอมาด้วยนะครับ แล้วก็เก็บหมดตีนะผมก็ทำการซอยป้อมเขาเลยครับผมจังหวะนี้ ซอย โอเคผม ก็จะซูมใส่กิลเดอร์ผมแต่ว่าผมยังไม่เห็นกิลเดอร์โผล่มาผมก็เลย เดินเข้าไปในป้อมเพื่อจะจบบ้านเลยผมก็ระวาง trap ไว้ผม ตีแต่ว่าทีมเขาเกิดกันหมดผมเลยต้องการถอยออกมาเลยนะตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะฮะ ป่าเขาฝั่งมาเขาผมซูมไม่โดนผม shotgun ไม่โดนเลยผมก็ทำการยิงผมแล้วไวโอเขาก็เจ็บมากผม แล้วผมก็ได้ไวโอมาแล้วมอทอสมาผมก็ได้มอทอสมาได้ป่าวะ กิลเดอร์มาอีกโอเคเขาบังครับผมทำการยิง แล้วเขาก็ตายนะผมโอเคเมื่อกี้ผมว่าผมจะได้ ไอ้มอทอสมา พอเขาตายเสร็จแล้วผมก็ทำการตีบ้านเลยจังหวะนี้ตีโอเคตีแค่นี้แหละเพราะว่า creep หมด ผมก็ไม่เข้าใจนะตรงกลางเนี่ยช่วยเขาตีป้อมดีเหมือนตะวางแถบอยู่นั่นแหละ ก็แค่3ทางจากนั้น ก็เคลียร์ creep แต่ในป่าเขาเกิดผมก็ทำการโดดถอยมาแล้วเขาก็ตายผมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัว shotgun นะเพราะว่ากระสุนมันยังมีออกไปอยู่เลย ยิงผมโดดถอยออกมาผมทำการซูมผม ซูมไม่โดนแล้วโอ้เขาจะมาเอาผมก็ทำการถอยออกมาเลยจังหวะนี้ แหมเกือบตายแล้วนะผม ว้าบอยู่ก่อนว้าบผมขอสักนัดแล้วกันนะผมไม่โดนผมติดแก๊กครับผมถอยเลยจังหวะนี้รออะไรล่ะ โอเค ทำไมต้องเดี๋ยวตีฟ้ามาหน่อยฟ้าโดนฟ้าก็ตีหรอก ยิง จะตายเพราะฟ้าเนี่ยเพราะเพื่อนนี่แหละ โอเค แล้วก็รอดตัวไป โอเคพอหลังจากผมเกิดมาผมเห็นเลนกลางเจ็บ2ตัวโอ้โหไฟวงใหญ่ผมแล้วอาจติดเพื่อนนะผมยิงไม่โดนนะฮะ ไบโอเจ็บผมขอการยิงไบโอไปก่อนตัวแรกครับผม แกร็กเจ็บผมก็ทำการยิงแกร็กไปเลยผมทำการส่งเคราะห์ให้2คนนะฮะ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป เคลียร์ผม โอเคมาทอดมาเขาจะมาเอาผมผมทำการกระโดดถอยออกมาครับผม ไม่ได้คิวนะผม ตามเข้ามัวผมทำการยิงไปแต่ยิงไม่โดนนะผมเขาหลุดระยะพอดีครับผม โอเค เขาอยู่ในป้อมผมทำการอาจจะสู้ก่อนจบขอสักตัวแล้วกันนะผม มาสักตัวสองตัวเลยดีกว่า คิวได้เอฟ เอฟ เอฟโอเค นะผมก็ทำการตีป้อมผมตีป้อมยังไม่สนใจแล้ว แล้วก็ชนะไปนะครับผมสำหรับผมคิดว่า ถ้าเอฟเฟกต์เสียงมันเป็นอย่างนี้จริงผมว่า skin ดี ผมชอบเสียงเอฟเฟกต์ดี โอเคก็ขอเข้าสู่ตาสุดท้ายของ Charlotte จริงๆแล้วนะผมคือตาที่3นั่นเองครับผม ซึ่งคลิปนี้ ตัดไปแล้ว2กว่ากิก ตัดเยอะมากอันนี้ผมก็อยู่ rank Plat 3ผมซึ่งคือผมตอนที่ก่อนรับตัวคือเลือกฮีโร่อะผมเห็นว่าอาเรนมันโดนแบนผมก็งงว่าเอ๊ะนี่คือ rank ไหนมันแบนกันอย่างนี้เหรอวะหรือว่าไงซึ่งพอจบเกมนี้ผมก็รู้อ๋อ ผม rank Plat นะผม โอเคนั้นเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่า Charlotte เกมนี้จะเป็นยังไงผมแล้วก็ความทรมานของเกมนี้ก็จะเริ่มขึ้น เห็นคนที่ชื่อยอนไหมฮะเนี่ยไอคนไทยคนนั้นอะที่มันเป็นตัวละครอาหมวยแต่มันคือยอนใน RV ครับผม เราไปดูกันดีกว่านะครับผม
Welcome to Honor of Kings.
เอาละตอนนี้ผมก็ได้ชนเลนกับโอเมนนะครับผม โอเคตอนแรกๆผมก็ว่าตัวอะไรว่าก็ลองนึกไปนึกมาอยู่สักพักอ๋อ
The perfect victory is one that didn't cost a drop of blood.
มันคือโอเมนนั่นเอง ครับผมซึ่ง skill นี้ใช่เลย ผมทำการ จอดด้วยเข้าไปก่อนนะผม เพราะผมยังไม่รู้ว่า Charlotte กับโอเมนสู้ได้ไหมผมขอบอกตรงๆเลยว่า ต้นเกมอะ Charlotte สู้โอเมนไม่ได้เลยผมเพราะว่าโอเมนมี skill สองที่เป็นลด damage หากเขาเวล4เขาก็มี ulti อีกหากล็อกโดนแล้วผมก็จะลด damage ไปอีก 40% เลยทีเดียวสู้ เจ็บเห็นไหมผมไม่ไหวกับเขาจริงๆครับผม คือเขาทำผมเจ็บมากผมทำการคว้า skill ไปไม่โดนด้วยผม ผมก็ทำการแทงเข้าไปผมหลังจากนั้นเขาผมได้ kill เข้ามาเพราะว่าโดยความประมาทของเขาเองนะครับผม โอเคผมหลังจากนั้น
Art
ดักคุมรอก่อนละกันโอเคโอเมเข้ามาแล้ว
and battles that devolve into slaughter.
คว้า skill หนึ่งไป ผม ไปด้วยแล้วผมโดนฮะ ถอยดูเชิงก่อนนะครับผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าดูเชิงไหมนะคว้า skill ไปแล้วเขาก็โดนเขาก็แปะ ulti โดนผม เนี่ยเห็นไหมผมตีเขาแทบไม่เข้าเลยตีเขาเบามากครับผม แล้วผมก็ไม่รอดนะฮะผมแหม ซึ่งต้นเกมสู้ไม่ได้จริงๆถ้าของไม่เกิดอะ โอเค ผมขอมาสรุปคลิปตรงนี้โดยแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน เพราะว่าไฟล์มันจะเต็มแล้ว คือไฟล์มันเยอะมาก เดี๋ยวมันอัพโหลดนานนะผม บอกตามตรงเลยว่าผมฆ่าได้บางตัวน่าจะ5 kill เองมั้ง หลังจากนั้นผมก็น่าจะตายรัวๆเลยเพราะว่าเนี่ยสู้ใครยากมากครับผม แต่โดนลุมมั่ง แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นคนไทยก็คือเป็นยอนนะผมเขาแจกแบบรัวๆเลย คือแจกแบบเยอะมาก โอ้ เพนะบางช็อตเนี้ยผมก็ตายเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมผมสู้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเพนพุ่งมาแล้วผมก็ตาย ซึ่งขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ผมยังไม่รู้ทำคลิปอะไรต่อดีผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรที่แบบเป็นเกมมือถือก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็Mather Hilen นะผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอโทษที่ลงคลิปช้าด้วยผมงั้น สวัสดีครับ บ๊ายบาย